ซีเซี่ยหวังหลิง สุสานซีเซี่ย สุสานหลวงราชวงศ์ซีเซี่ย ถูกสร้างขึ้นเมื่อประมาณ หนึ่งพัน ปีก่อน เป็นหนึ่งในแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมและโบราณคดีที่สำคัญที่สุดของจีน ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาเหอหลานในมณฑลหนิงเซี่ย มีพื้นที่มากกว่า ห้าสิบ ตารางกิโลเมตร ได้รับการยกย่องเป็นสุสานหลวงที่มีความสมบูรณ์และยิ่งใหญ่มากที่สุดแห่งหนึ่งของจีน ถูกขนานนามว่าเป็นพีระมิดแห่งตะวันออก องค์ประกอบด้านสถาปัตยกรรม มีการผสมผสานรูปแบบการสร้างสุสานราชวงศ์จีน บวกกับหลักพุทธศาสนาและวัฒนธรรม การจัดวางสุสานบ่งบอกถึงระดับขั้นและความหมายทางพิธีกรรมได้อย่างชัดเจน รวมไปถึงการวางระบบการจัดการน้ำในพื้นที่แห่งนี้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ตั้งแต่พันกว่าปีก่อน จากประวัติศาสตร์และที่มาจึงทำให้สุสานซีเซียได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก UNESCO World Heritage Site อันดับที่ หกสิบ ของประเทศจีน ไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เขตปกครองตนเอง หนิงเซี่ย ประเทศจีน MuaySuggest